โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็มีงบมา หกพัน นะ ก็เล่นต่อจากเมื่อวานได้มาจากเมื่อวานนี่แหละ ก็มาลุยห้อง Expert แล้วกันวันนี้ ขอประเดิมด้วยไททันกันเลย จุ๊บเม่จุ๊บเม่ดูหัวแม่งน่าจุ๊บเม่มาก <laughs> ไอ้ซัด เออร้อนมาเชียวเลยนะ นะถึงหัวจะร้อนนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไหลใจนะฮะ นี่เป็นไงเป็นไง หยอดนะนะหยอดหยอดมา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 อย่าลอกเรื่องอย่านอกเรื่องนะ มา อ้าวโอ้โหอะไรเนี่ยทะเลมาเลยเหรอ อืม อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ เปลี่ยนแมปเฉยๆ อืมไอ้จิ้งจอกว่ะจิ้งจอก หุ่นยนต์ไหนละกัน หุ่นยนต์จะมาละ เสือที่เสือก่อนได้ไหม ไม่น่าได้ หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มา เอ้ยดอกนี้พันหนึ่งครับ มาเอ้าแล้วดอกนี้หกพันทุกคน โอ้โคตรสุด เฮ้ย เชื่อครั้งแรก กูอึ้งเลย ไม่เคยได้เนี่ยหุ่นยนต์หกพันน่ะ หกพันน่ะเออโคตรแพงโคตรตึงอ้าวแล้ว ฉีดต่อมาอีกพันหนึ่งเอาแล้ว เฮ้ย ไข่ไหนดิ ไข่ไหนดิ โอ้ไม่เกินไปอ่ะไม่แบบ ไอ้เจ้าเวอร์แตกเวอร์หกพันมาได้ไง
ถวายแด่พระราชา
ดีละดีละ
เจ้า
มาเยอะขนาดนี้ก็ดีละดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะ เออเอาแล้ว ไข่มาอีกพันสอง เออเอาดิจะขึ้นหมื่นเอาและเอเลี่ยนมาตัวนี้จับหมื่นครับ จับหมื่นนะทุกคน
หยุดนะ
โคตรเอา เฮ้ยไม่เวอร์เกิน เต็มมาเต็มแบบเต็มเปรี้ยแน่นเปรี้ย ขอลองตัวใหญ่สักหน่อยดีมั้ง โอ้โห ไข่มาอีกแล้วสองพันอะ ขึ้นหมื่นสองอะทุกคน วันเนี้ย แม่งโคตรเวอร์ เออ เออ แล้วก็ได้มาอีกพันสองครับ ตัวใหญ่ จริงๆไม่ต้องล้อก็ได้ ไม่เอามึงก็ได้แล้วเนี่ย ไม่เอามึงก็ได้นะ โอ้ ไหนแต่อยากลองอะว่าจะแตกให้หรือเปล่าเออ จิ้มไปแต่ไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มอย่างน้อยก็คุ้มมาวันนี้ลองไข่กันเผื่อไข่จะแตกให้อีกฟองนะ ไม่ได้โอเควันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันฮะก็อย่าลืมนะชอบคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะจ๊ะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ